สวัสดีค่ะ นี่ทีน่านะคะ Meet Tina หรือว่า Meet Tina อาจารย์ทีน่าที่ CMUL นะคะสำหรับที่คนไม่เคยมาดูวิดีโอทีน่ามาก่อน ทีน่าเป็นอาจารย์ทีน่าอาจารย์ทีน่าอาจารย์เกรซเป็นครูที่ CMUL หรือสถาบันที่เกี่ยวกับspiritual science นะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับ quantum physics เกี่ยวกับ ไฟมิติ หรือเกี่ยวกับการที่จะปรับชีวิตให้คุณเนี่ยมีความสุขที่ว่า balance นะคะ คลิปวันนี้จะเกี่ยวกับถ้าคุณมาเรียนกับเรา คุณจะสามารถเข้านิพพานได้หรือไม่นะคะ เหตุผลที่ทีน่าจะมาพูดคลิปนี้เกี่ยวกับอาจารย์เกี่ยวกับนิพพานเนี่ย เพราะมีคนเข้ามาถามนะคะว่าอาจารย์ถ้ามาเรียนกับโรงเรียนอาจารย์เนี่ย เราสามารถที่จะเข้านิพพานได้ไหมนะคะทีน่าก็จะถามคุณเลยว่า ความหมายของนิพพานของคุณหมายถึงอะไรนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะ perception หรือความหมายของคำแต่ละคำมันจะไม่เหมือนกัน บางคนนึกว่านิพพานนี่หมายถึงขึ้นสวรรค์ บางคนนิพพานนี่หมายถึงว่า กลับไปในเป็น energy ที่ว่าจะไม่รู้สึกอะไรเลย กลับไป back to nature หรือว่า go back to the source บางคนก็คิดว่า go home หรือว่าไม่กลับมาที่โลกเลย ไม่กลับมาเกิดอีกต่อไปเลย มันขึ้นอยู่กับความหมายของแต่ละคนนะคะถ้าคุณหมายถึงว่านิพพานที่ว่ากลับบ้านหรือ go back to the source go back to become energy อันนี้อาจารย์ก็จะบอกได้เลยนะคะว่า yes นะคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าหนึ่งก่อนที่เราจะมาโลกนี้เราเนี่ยก็นิพพานเรียบร้อยแล้วทำไมถึงบอกว่า go home ถ้าคุณไม่เคยมาจาก home คุณก็จะ go home ได้ยังไง คุณมาจาก source นะคะ แล้วคุณน่ะก็เลือกที่จะมาประสบการณ์ในโลกนี้ในมิติสามนี้ใน frequency อันนี้ แต่ส่วนใหญ่คนจะลืมไปว่าคุณเนี่ยเป็นเทพมาก่อน หรือคุณเนี่ยเป็นเทวดา หรือคุณเป็น God and Goddess มาก่อน หรือคุณเนี่ยเป็น creator มาก่อน เพราะคุณเนี่ยมา follow the law ใน third dimension ในมิติสามก็คือ law of polarity law of duality นะคะ คือซึ่งเป็นการให้คุณเนี่ยต้อง try to balance energy ของคุณในที่นี้ yin and yang แต่เป็นเพราะคุณลืมไปและ energy ในมิตินี้มันหนักนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่สาคือตกถูกตกลงไปนะ เหมือนกับenergy ของ angels and devil มันไม่ balance นะคะ เหมือน yin and yang พอไม่ balance เพราะมันเป็น law of physics ใน third dimension ในมิติสามนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องประสบการณ์ที่ว่าเป็นสิ่งที่ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีความสุข ส่วนใหญ่จะ stress ส่วนใหญ่จะแบบ control ถูกใต้ control ด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้คนเนี่ยต้องการที่จะ escape หรือหนีออกจากโลกนี้ โดยเฉพาะการที่ศาสนาเนี่ยต้องเข้าศาสนาเพื่อจะให้มีความสุขใจมากขึ้น ก็เลยทำให้แบบอยากที่จะหนีออก มันตลกไหมคะคุณเลือกที่จะมาประสบการณ์ในโลกนี้ เหมือนจะมาเป็น actor หรือจะเป็นแค่มา experience life in third dimension เพราะว่า เป็นเหมือนกับเป็นการโชคดีที่ว่าถ้าคุณเป็น energy เนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะ experience senses ทุกอย่าง แต่มามิติสามเนี่ย คุณได้ experience beauty of nature, beauty of Mother Earth นะคะ นี่แหละทำไมอ่ะจิตวิญญาณหลายจิตถึงอยากจะมาประสบการณ์ที่นี่ด้วยนะคะ และพอคุณเสียชีวิตคุณกลับไป ตามมิติสามถ้าคุณทำเขาเรียกว่าเอาเป็นคำง่ายๆก็คือ ถ้าทำติดทำกรรมหรือไม่ balance energy แล้วก็มี belief system ใน third dimension ว่าเราเนี่ย ถ้ามีกรรมก็ต้องวนกลับมา ก็เลยกลายเป็นว่าเวลาคุณเสียชีวิตเนี่ย คุณไม่ได้กลับบ้านเลย เพราะว่าคุณไม่สามารถ balance energy ของคุณที่นี่ได้ คุณก็ตกมาเป็นอยู่ในวงกตของกรรมที่ต้องกลับมาเกิดในมิตินี้อีก หลาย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 ชาติจนกระทั่งเนี่ยมันแน่นมากขึ้นแน่นมากขึ้นเพราะกรรมเนี่ยมันแน่นมากขึ้นใน energetic field ของคุณทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับบ้านไปได้ หรือ go back to source ได้ แล้วคุณก็keep วงกรมเนี่ยกลับไปกลับมา มันก็ยิ่งหนักขึ้น ทุกชาติเกิดมาก็หนักขึ้นนะคะทำไมในใต้จิตสำนึกของทุกคนก็จะนึกว่าเนี่ย เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หรือว่าเราเพราะมันรู้สึกหนักเหลือเกิน จริง ๆ ที่นี่ไม่หนักหรอกที่นี่สวย แต่เพียงแต่ว่าคุณลืมว่าคุณคือใคร คุณก็เรียกว่าตกอยู่ในหลุม หลุมไฟหรือหลุมก็หลุมhell on earth นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกๆจิตวิญญาณ ทุกจิตวิญญาณต้องการ seek escape หรือว่ากลับบ้าน ไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้ว คือใต้จิตสำนึกอ่ะพอจำได้นะคะ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย คุณน่ะสามารถที่จะนิพพานหรือกลับ source ได้กลับ go home ได้ แค่คุณน่ะต้อง balance หรือ master energy ของคุณที่นี่ master your life ที่นี่ทำไมคุณอยากมาที่นี่มาประสบการณ์เสร็จแล้วยังอยากออกไปเพื่อจะกลับบ้าน โดยไม่มีการที่ว่า experience life ให้ balance ให้มีความสุขนะคะ soul ทุก soul เนี่ยมาที่เนี่ยเพื่อ experience life on earth Life on earth ที่ว่ามัน beautiful มาก ถ้าเรารู้จัก balance เรา understand energy ของเรา เราไม่บีบไม่อยู่ในcontrol system เราสามารถที่ว่ารู้ว่าเราเนี่ยเป็น creator เป็นคนที่สร้างชีวิตของคุณได้ คุณสามารถที่เรียนเกี่ยวกับ energy and use that energy ที่จะ manipulate your life ชีวิตของคุณได้ พอคุณใช้ชีวิตคุณก็มีความสุข คุณก็สามารถที่จะ flow with life with beauty กับความสุขแล้วก็ joy คุณพอถึงเวลาคุณจะต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป คุณก็กลับบ้านนิพพาน โดยไม่ต้อง try to suffer นี่แหละทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าถึงพูดหรือว่าทุกๆศาสนาเนี่ยเขายังพูดกันเลยว่า go with the moment, flow with the moment ให้อยู่ปัจจุบัน อย่าไปอยู่อนาคต หรืออยู่ในอดีต เพราะว่าไม่งั้นอยู่ไม่อยู่ในตรง frequency ของคุณทำให้คุณเนี่ย lose all opportunity หรือ lose time ที่คุณเนี่ยจะได้ have experience ที่เป็น knowledge experience ที่นี่ที่คุณสมควรที่จะมา experience คุณจะเร่งกลับ แต่มันไม่ใช่ได้กลับแล้วนะ เป็นเพราะเข้ามาแล้วมาตกอยู่ในวง laws of physics here, laws of duality here นะคะ คุณก็ต้องวงกลับมากลับมากลับมาเลยไม่ได้กลับบ้านเลย เพราะมันอยู่ข้างใน matrix ถูกขังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย yes การที่เราสอนเนี่ย การเป็นสอนให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเอง เข้ามากลับบ้านกลับบ้านก็อยู่ข้างในนี่แหละ ตัวคุณนี่แหละก็คือ micro universe เป็นจักรวาลนะคะ ซึ่งเป็นกระจกกับจักรวาลใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะทำให้ตรงจักรวาลนี้มีความสุขก่อน เพราะฉะนั้นจักรวาลอันนี้ก็สามารถที่จะทำอะไรได้ จะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ จะนิพพานก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ เพราะคุณนี่แหละก็คือ creator คุณสามารถที่จะดำรงชีวิตของคุณได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณ master the energy, master quantum physics โอเคนะคะและในช่วงAge of Aquarius ตอนนี้หลายคนพอเริ่มเข้ามาทางนี้ก็ start learning นะคะ ที่ว่า become intuitive, extremely sensitive แล้วก็สามารถที่ว่าจะ manifest สิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณ คุณจะเริ่ม learning how to เรียนในการที่ว่าอ่านจิตกันนะคะ แต่ที่สำคัญคือเรียนการในการที่ว่าเข้ามาจำตัวเองได้ รู้จักตัวเอง คุย communicate ติดต่อกับตัวเองก็คือ higher self ของตัวเอง หรือ Akashic Master ของตัวเอง หรือ angel ของตัวเองนี่แหละ your own creator self หลังจากนั้นคุณเนี่ย create everything in within your own universe แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณจะ go back into collective consciousness หรือว่า God หรือว่า creator อันนี้ก็ได้แล้วแต่คุณ นั่นแหละก็คือเขาเรียกว่านิพปัสสวาหรือนิพพาน เอ้ยนิพพานนะคะ คือการที่ว่าคุณจะ decide ที่คุณจะไม่กลับมาก็ได้ หรือว่าคุณจะกลับมาก็ได้ โอเคนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปอันนี้ทีน่าก็ขอให้คุณเนี่ยช่วยแชร์นะคะ คลิกเขียนอะไรคอมเมนต์ก็ได้ เพราะทีน่าก็ชอบอ่าน มีคำถามอะไรและ it's nice to เห็นคนสนใจทีน่าทำคลิป พอเห็นคนสนใจมากทีน่าก็จะทำมากขึ้น โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคน please share คลิก like และ subscribe ค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ และอย่าลืมนะคะ description เนี่ย จะมีลิงก์ที่ไปจอยเพจกลุ่มของเราที่ Facebook นะคะ เรามี Line เรามีกลุ่มที่ Line เรามีกลุ่มที่ TikTok Instagram แล้วก็ Facebook Page และอีกไม่นานนี้เราก็จะมี CMUL เว็บไซต์นะคะก็ให้คุณตอบมาติดตามนะคะ และตอนนี้เราก็มีชั้นหลายชั้นเข้ามากันเต็มเลยนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะ take classes กับโรงเรียนเรา กับอาจารย์ที่น่าอาจารย์เกรซ กรุณาตาม follow link เลยนะคะ แล้วก็แชร์ ถ้าคุณรู้จักคนไหนแชร์ในโซเชียลมีเดียของคุณด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ บายค่ะ